วันนี้ก็ครูต้านะครับกำลังจะไปสอนที่ ม ราชภัฏนะครับ สำหรับใครที่มองหานะครับที่เรียนขับรถนะครับหรือได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ให้รู้ว่านะครับ ผมรับสอนทั่วประเทศนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับไปดูหลายๆคลิปที่ผ่านๆมานะครับก็ไปมาหลายจังหวัดแล้วเช่นกันนะครับอยู่ซอกซอยไหนอำเภออะไรยังไงนะครับติดต่อมาที่เบอร์ครูต้าศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับไลน์โทรเบอร์เดียวกันนะครับแอดมาได้เลยนะครับหรือจะติดต่อทาง Facebook นะครับ ครูต้านะครับมหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับแอดเข้ามาได้เลย นะครับหรือเพจนะครับมมสสอนขับรถนะครับ ลองพิมพ์คำว่ามมสสอนขับรถในเพจ Facebook นะครับ แอดเข้ามา หรือ inbox ข้อความเข้ามาได้นะครับผม